วันนี้มาติดตามค่าเงินบาทที่ล่าสุดอ่อนค่ามากที่สุดในรอบ ห้า ปี จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อค่าเงินบาทนั้นอ่อนตัวมาก มาติดตามกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องของเราไว้ด้วยนะคะโดยค่าเงินบาทได้แตะระดับอ่อนค่าที่สุดในรอบเกือบ ห้า ปี ที่ สามสิบสี่จุดห้า บาทต่อดอลลาร์ สอดคล้องกับสกุลเงินเอเชีย นำโดยเงินเยนและเงินหยวน โดยหุ้นไทยได้ปรับตัวลงทิศทางเดียวกับตลาดหุ้นต่างประเทศ ท่ามกลางความกังวลต่อสัญญาณการคุมเข้ม นโยบายการเงินของเฟด สถานการณ์ความขัดแย้งรัสเซียและยูเครนที่ยืดเยื้อ และการล็อกดาวน์ของจีน โดยศูนย์วิจัยกสิกรไทยได้สรุปความเคลื่อนไหวของค่าเงินบาท ว่าเงินบาทเผชิญแรงขายตามทิศทางสกุลเงินส่วนใหญ่ในเอเชีย ที่นำโดยเงินเยนที่อ่อนค่าที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปี และเงินหยวนอ่อนค่าที่สุดในรอบเกือบ หนึ่ง ปีครึ่ง ซึ่งที่อ่อนค่าลงตามสัญญาณผ่อนคลายนโยบายการเงิน ที่สวนทางกับธนาคารกลางสหรัฐ ที่ถูกคาดหมายว่าจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบาย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับปรับลดงบดุลในเดือนพฤษภาคม และมีโอกาสเร่งขึ้นดอกเบี้ยต่อเนื่องอีก เพื่อสกัดเงินเฟ้อสหรัฐ ทั้งนี้เงินบาทได้ร่วงแตะระดับอ่อนค่าที่สุดในรอบเกือบ ห้า ปี ที่ สามสิบสี่จุดห้าศูนย์ บาทต่อดอลลาร์ ก่อนที่จะฟื้นตัวกลับมาบางส่วนจากแรงซื้อขายตามปัจจัยทางเทคนิค และการปรับ position ก่อนการประชุมเฟดวันที่ สามถึงสี่ พฤษภาคม โดยเงินบาทที่อ่อนค่ายังคงเป็นประเด็นที่ต้องติดตามในระยะนี้ ขณะที่ธนาคารแห่งประเทศไทย ระบุว่าจะติดตามสถานการณ์ค่าเงินบาท และเงินทุนเคลื่อนย้ายอย่างใกล้ชิด และพร้อมจะเข้าดูแลหากเงินบาทเคลื่อนไหวผันผวนมากเกินไป โดยเมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมา เงินบาทได้ปิดตลาดที่ สามสิบสี่จุดสองศูนย์ บาทต่อดอลลาร์ เทียบกับระดับ สามสิบสามจุดเก้าสี่ บาทต่อดอลลาร์ เมื่อวันศุกร์ก่อนหน้า ขณะที่ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า เมษายน นักลงทุนต่างชาติซื้อสุทธิหุ้นไทย สามพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาท และมีสถานะเป็น Net Inflow เข้าตลาดพันธบัตร หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาท ซึ่งมาจากการซื้อสุทธิพันธบัตร สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก ล้านบาท แต่มีตราสารหนี้หมดอายุ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาท สำหรับสัปดาห์ถัดไป คือช่วงวันที่ สองถึงหก พฤษภาคม ธนาคารกสิกรไทยได้มองกรอบการเคลื่อนไหวของค่าเงินบาท อยู่ที่ สามสิ สิบสามจุดแปด ถึง สามสิบสี่จุดห้า บาทต่อดอลลาร์ ขณะที่ศูนย์วิจัยกสิกรไทย ประเมินว่าปัจจัยสำคัญที่ต้องติดตาม ได้แก่ผลการประชุมเฟด สถานการณ์ยูเครน รัสเซีย และทิศทางเงินทุนของต่างชาติ ในขณะที่ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่สำคัญ ได้แก่ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตร และการจ้างงานภาคเอกชน ดัชนี พี เอ็ม ไอ และ ไอ เอส เอ็ม ภาคการผลิตและภาคบริการในช่วงเดือนเมษายน รวมถึงยอดสั่งซื้อภาคโรงงานเดือนมีนาคม และตัวเลขจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ นอกจากนี้ตลาดยังรอติดตามอัตราเงินเฟ้อเดือนเมษายนของไทย ผลการประชุมธนาคารกลางออสเตรเลีย ดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตและภาคบริการของจีน ยุโรปและอังกฤษ ส่วนความเคลื่อนไหวตลาดหุ้นไทย หุ้นไทยได้ปรับตัวลงจากสัปดาห์ก่อน ซึ่งทั้งนี้หุ้นไทยได้ร่วงลงตั้งแต่ช่วงต้นถึงกลางสัปดาห์ สอดคล้องกับทิศทางตลาดหุ้นต่างประเทศ ท่ามกลางปัจจัยลบหลายปัจจัย อาทิความกังวลเกี่ยวกับการเร่งคุมเข้มนโยบายการเงินของเฟด สถานการณ์ตึงเครียดระหว่างรัสเซียและยูเครนที่ยังคงยืดเยื้อ การประกาศใช้มาตรการล็อกดาวน์ในหลายพื้นที่ของจีน โดยอย่างไรก็ดีหุ้นไทยได้ฟื้นตัวกลับมาได้บางส่วนในช่วงที่เหลือของสัปดาห์ หลังตอบรับปัจจัยลบไปพอสมควร ประกอบกับมีแรงซื้อหุ้นกลุ่มพลังงาน และวัสดุก่อสร้างมาบางส่วน โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนั้น ดัชนีเซ็ตปิดที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเจ็ดจุดสี่สี่ จุด ลดลง หนึ่งจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากสัปดาห์ก่อน ขณะที่มูลค่าการซื้อขายเฉลี่ยต่อวันอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดหนึ่งแปด ล้านบาท เพิ่มขึ้น แปดจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากสัปดาห์ก่อน ส่วนดัชนี เอ็ม เอ ไอ ลดลง สองจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ มาปิดที่ หกร้อยหกสิบเก้าจุดแปดแปด จุด และสำหรับสัปดาห์ถัดไปช่วงวันที่ สองถึงหก พฤษภาคม บริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยมองว่าดัชนีหุ้นไทยมีแนวรับที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ และ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า จุด ขณะที่แนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า และ หนึ่งพันเจ็ดร้อย จุดตามลำดับ โดยศูนย์วิจัยกสิกรไทยประเมินปัจจัยสำคัญที่ต้องติดตาม ได้แก่การประชุมเฟด ดัชนีราคาผู้บริโภคเดือนเมษายนของไทย สถานการณ์โควิด สิบเก้า ทิศทางเงินทุนต่างชาติ สถานการณ์ตึงเครียดระหว่างรัสเซียและยูเครน รวมถึงผลประกอบการงวดไตรมาสหนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของบริษัทหลักทรัพย์จำกัด ส่วนข้อมูลเศรษฐกิจสหรัฐที่สำคัญได้แก่ข้อมูลการนำเข้าและส่งออกเดือนมีนาคม ข้อมูลการจ้างงานภาคเอกชน ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตร และอัตราการว่างงานเดือนเมษายน ขณะที่ปัจจัยต่างประเทศอื่นๆ ได้แก่ดัชนี พี เอ็ม ไอ เดือนเมษายนของจีน ตลอดจนดัชนีราคาผู้ผลิตและยอดค้าปลีก เดือนมีนาคมของยูโรโซน และมาเพิ่มกันกับสินเชื่อ เอส เอ็ม อี Quick Loan เสริมสภาพคล่องให้ธุรกิจก้าวต่อไป จากธนาคารกรุงศรีอยุธยา กับสินเชื่อ เอส เอ็ม อี Quick Loan วงเงินสูงสุดถึง สิบห้า ล้านบาท ตอบโจทย์ประเภทสินเชื่อหลากหลายหลักประกันหลายรูปแบบ วงเงินสูงเริ่มต้นที่ สองแสน บาท และสูงสุดที่ สิบห้า ล้านบาท ผ่อนสบายสูงสุดถึง สิบ ปี สำหรับเงินกู้ระยะยาว Long Term Loan ซึ่งคุณสมบัติของผู้ที่สามารถขอสินเชื่อ เอส เอ็ม อี Quick Loan คือบุคคลธรรมดาที่มีอายุ ยี่สิบถึงหกสิบห้า ปี มีสัญชาติไทยที่ประกอบกิจการในประเทศไทยไม่ต่ำกว่า สอง ปี หรือนิติบุคคลที่จดทะเบียนในประเทศไทยที่ประกอบกิจการไม่ต่ำกว่า สาม ปี และมีผลประกอบการและประวัติทางการเงินที่ดี ซึ่งเอกสารที่ใช้ในการสมัครนั้นสำหรับบุคคลธรรมดาได้แก่สำเนาบัตรประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้าน เอกสารแสดงรายได้หรือ Bank Statement หก เดือนย้อนหลัง สูงสุด สาม บัญชีรวมกัน และสำเนาหนังสือจดทะเบียนการค้า สำเนาแสดงประเภทและกรรมสิทธิ์ในหลักประกัน แผนที่ตั้งของสถานประกอบการ รูปถ่ายภายในและภายนอก สถานประกอบการและรูปถ่ายผลิตภัณฑ์หรือสินค้า สำเนาทะเบียนสมรสหรือทะเบียนหย่า หรือใบเปลี่ยนชื่อนามสกุล หรือใบมรณบัตรคู่สมรส และหนังสือยินยอมให้ตรวจสอบข้อมูลเครดิตบูโรของผู้กู้และผู้กู้ร่วมสำหรับเอกสารประกอบการสมัครกรณีเป็นนิติบุคคล ได้แก่สำเนาบัตรประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้าน เอกสารแสดงรายได้ Bank Statement หก เดือนย้อนหลัง สูงสุดรวมกันได้ สาม บัญชี สำเนาหนังสือจดทะเบียนนิติบุคคล พร้อมบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้น บริคณห์สนธิ และหนังสือรับรองตราประทับไม่เกิน สาม เดือน สำเนางบการเงินย้อนหลัง สาม ปี สำเนาบัตรประจำตัวผู้เสียภาษีอากรและภพสองศูนย์ สำเนาแสดงประเภทและกรรมสิทธิ์ในหลักประกัน แผนที่แสดงที่ตั้งของสถานประกอบการ รูปถ่ายภายในภายนอกของสถานประกอบการ และรูปถ่ายผลิตภัณฑ์หรือสินค้า สำเนาทะเบียนสมรสหรือทะเบียนหย่า หรือใบเปลี่ยนชื่อนามสกุล หรือใบมรณบัตรของคู่สมรส และสุดท้ายคือหนังสือยินยอมให้ตรวจสอบเครดิตบูโรของผู้กู้และผู้กู้ร่วม ซึ่งสำหรับผู้ที่สนใจสามารถติดต่อได้ที่ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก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  หรือ call center หนึ่งห้าเจ็ดสอง หรือสามารถเข้าดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท กรุงศรี ดอท คอม ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ